สวัสดีครับ อันนี้ผมนายพชร ทองสุขครับ จากปวช 3-4 ครับ โครงการ เว็บไซต์โปรแกรมตระกูลอะโดบี ครับ อันนี้ก็อยาก พอดีทำเว็บมาประมาณน่าจะเกือบ 50% แล้วครับ ก็เลยอยากจะขอคำปรึกษาจากอาจารย์ทิติรัตน์ครับผม ช่วย ชี้แนะเว็บหน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็น Index นะครับที่ผมทำมา ก็ลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตรงนี้เป็น ชื่อตัวโครงการครับ ก็ทำเป็นเฟรมแบบขยับเป็นทีอักษรครับ แล้วก็ ค่อยมารวมกันทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นหน้าโฮมครับผม อันนี้เป็นหน้าประวัติศาสตร์ Adobe System ครับส่วนพื้นหลังผมยังไม่ได้ เลือกไว้นะครับ ก็เลยใส่สีเทาไว้ก่อน คือยังหาสีที่มันตัดกับหน้าเว็บตอนนี้ไม่ได้ครับ แล้วก็ตัวเมนูเวลาเอาไปชี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีนะครับ สลับกับสีกรอบ อันนี้เป็นสีขาวแล้วมาที่ก็เป็น ข้างในจะเป็นสีขาวแทนแล้วขอบเป็นสีดำนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าที่ประวัติ ของแต่ละโปรแกรมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นชื่อโปรแกรม ตรงนี้จะใช้สีชื่อโปรแกรมตามโลโก้ของตัวโปรแกรมเลยครับ ทั้งหมด 36 โปรแกรมครับ ก็ตรงนี้จะเป็นประวัติ ว่าโปรแกรมนี้คืออะไร เป็นมายังไงนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่การใช้งานนะครับ บอกว่า ใช้ทำอะไรได้มั่งนะครับ หน้าที่ของมันคือทำอะไร ตรงนี้ก็จะลิงก์ไปครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปุ่ม next นะครับ ก็ที่ผมอยากจะทำให้ขอบตัวหนังสือมันเป็นสีเหลืองด้วย แต่ว่ากลัว มันจะสีมันจะไม่ตัดกัน มันจะไม่สวยครับ ก็เลยใช้เป็นสีขาวดำแทนครับ แล้วอันนี้เป็นสีเทาแทน เป็นกรอบข้อความครับ อันนี้เป็นหน้าต่อไปแล้วก็ย้อนกลับครับ ที่จริงอยากจะใส่ให้เหมือนกับ หน้าแรกครับ ก็คือในแบบนี้ ให้แบบเปลี่ยนสีด้วย แต่พอดีว่า เหมือนพอใส่โค้ดแล้วเหมือนมันจะบั๊กครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่สีลงไปให้นะครับ ก็ตอนนี้แอดได้ประมาณ น่าจะประมาณ 20 โปรแกรมครับ อันนี้วิดีโอที่ผมยังไม่ใส่นะครับ แต่ว่าร่างไว้ก็ประมาณว่าตรงนี้จะเป็นชื่อตัวโปรแกรมเหมือนอันนี้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่อัดลงไว้นะครับ ทั้งหมด 36 ตัว ก็จะเอามาแปะครับ แล้วก็เหมือนกับตัวตรงประวัติและหน้าที่เลยครับ อันนี้เป็นผู้จัดทำครับ ว่าประมาณนี้ครับ ที่จริงผมก็อยากจะทำตามที่อาจารย์แนะนำครับ ก็สีน้ำตาลทอง น้ำตาลดำทองอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่า ผมกลัวผม ดูสีไม่ค่อยเก่งอะผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการตัดสีอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะ ทำแล้วมันอาจจะไม่สวยอะไรนะครับ ก็ขอโทษด้วยครับอาจารย์ ก็ขอ ฝากให้อาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ